แต่กล่องสวยจริงนะหมายถึงว่ากล่องไม่โคตรสวยอะ
สวัสดีครับฟูเอาอย่าเอาละ
ตะวันจะได้ไม่ต้องตัดเยอะ
อ๋อเดี๋ยวตะวันไปพูดเอาใส่ทีหลังบ้างอย่างเงี้ย
ไม่เอาจากตรงนี้นี่แหละ
เออสายเลียวสายเลียว
ไม่อย่างนั้น
เอาละ
แล้วไม่ ไอนอกจากกล่องจะสวยแล้วว่าซองก็สวยเหมือนกัน
อืม อีก
เออ
ใช่ วัดกันตรงนี้แหละ
คามิโก้
ร้านต้าแล้วนะ
โคตรลบ
เฮ้
เฮ้ย อ๋อกาเบียส
อ๋อเอ
อยู่แล้ว
มันการันตีออกอยู่แล้ว
อ
เออมันอยู่แล้วป่ะ
ออกมาเลยเหรออย่างนั้นน่ะไป เฮ้
<laughs>
อืม
ยเฮ้ยเนี่ยแหละเอาไปเล่นกับเดเกต้าได้อยู่
คามารุ
เฮ้ยได้เหมือนผมเลย
ทำไมเป็นเองอ่ะเฮ้ยแต่น่ารักนะน่ารัก
นี่เห็นเองออกมาแค่เฮ้ย
โกกา
เฮ้ยมา
ออกจริงด้วยว่ะ
อุ้ย
แล้
เฮียคอ
ว
ป้าจ๋าใบละ
เล็กเลว่ะโคตร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อยนะ
เท่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ๊ะ ใบละร้อย
เชี่ย
อาคุตันนะ
มันจะมีบ้างมันจะมีโอกาสไหมเฮ้ยมัน มาอีกแล้วไม่แต่มันจะมีโอกาส มันจะมีโอกาสที่แบบ EX มันไอ AR มันออกซ้ำไหมหมายถึงว่าหน้าเดิมซ้ำเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ไม่มี
ถ้าตะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่รู้สึกว่า
ไม่รับเว้ยครบแล้ว
เวลาแล้วโอ้ขายเป็นคู่นี่แอบคุ้มเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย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 
โอ้โหย
เฮ้ย
เฮ้ยใบแล้วใบนั้นเลยวะ
จบ จบ
แล้วใบนั้นอ่ะ
ใบนั้นเป็นไอ้นั่นเนี่ย
ทองเหรอ
อืม
ไม่รู้
ฟูฟูอาร์ต เหรอ
เอซ่าสองใบเหรอถ้างั้นอ่ะ
เฮ้ย SAR เหรอกาเบียส
เอซ่า
แสดงว่าน่าจะกิน AR แน่เบยอะ
กาเบียสว่ะ
เออเนาะ กาเบียสอะไรวะ
แต่กาเบรียลมาแล้วนี่
อ๋อเหรอ
เออเอเออาร์ว่ะ
เออ
เฮ้ยเออ
มาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ไม่ใช่หัวแร่ใช่ไหม
ลองแงะ ลองแงะมาอีกนิดนิดนึงเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
SR
เฮ้ย
เฮ้ย อ่า
อุ้ยโอ้พี่สาวโอ้คุ้มเลยบล็อกเนี้ย
หุย
แต่คุณคุ้มแล้ว
เออ
<chuckles> ไม่มียาวเลย อุ้ย
เฮ้ย
เออน่ารัก อืมเนาะ
เออ เนี่ย กาเบียสอีกสองใบอยู่ในนี้อะเต SAR กับ UR
ทองดิวะ
สาธุโอ้ยทองพันเดียวผมไปซื้อเอาก็ได้พี่
อ่ะเอาทองถูกเหรอ
ถูกถูกอย่างขี้เลย
โคตรถูก
จบแล้ว
1,200 ยังไม่ออกเลยหมายถึงว่าไอ้ทองอะ
AR ยัง
<chuckles> ที่เห็นคน
เออ
มันก็เอา SAR มาเท่
ใช่ออก SAR มาสาธุ
ๆแต่ซองมันสวยจริงว่ะ
SAR ใช่ว่ะซองแม่งโคตรสวยอะ
ใช่
ซื้อซองเก็บก็ได้แต่ว่าไม่เปิดอ่ะ
ซื้อเก็บเลยพี่เออ 49 บาทอะจัดไป
เออ
ฮะ
ไอ้ฟุคามารุนี่มันมี
20 ใบเลยเหรอ
AR ปะ หมายถึงว่าตัวมัน
ไม่มีป่ะ มีอยู่แล้วแหม
สุคุนะ
ฮะ
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ่า
เขา
เออก็ดีนะ
ตึงเกินอ่ะ
โอ้ยเอาออกเลย
เยสเค
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
ผมยาวมาเชียว
เชียออกเลย
อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมีโอกาสแถมมีโอกาสแถมถ้าออกเป็นอย่างเนี้ย
เออ
เออว่ะกิวการ์ดมันออก EX มาแล้วนี่หว่าเก่งด้วย
เออใจละใจ
เฮ้ย
โอ้
อ๋อ
สวัสดีครับ
โอเคแปลว่าที่เหลือไม่ใช่เทอร่าแล้วแน่ๆ
ไอ้เชี่ย
เทอร่าออกครบแล้ว
ชื่ออาบีแม่งกระจกบุปผาวารีจันทรา
โอ้
ชื่ออย่างเท่นะ เสียดายกากไปนิดนึง
เอ้ยเบิร์นอีกแล้วเหรอ
ต่อไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อนกโอเคได้อยู่ดีได้อยู่
โอ้ย เชื่อเขาได้กันทุกคนเลยว่ะอยากเล่นยูกิกับพี่ตองไวๆครับเอาไม่ใช่
เอ้
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
ยเอ้ยสวยสวย
โคตรสวยเลย
ทางนี้ไม่ตก เงียบกริบเลย
เฮ้ยโอ้ยสวยจัด
อีเวนทัล
วาด
อืม
แค่ชื่อก็เท่แล้ว
สาธุแถมแถมกาเบียสแถมกาเบียส
เฮ้ยเออาออกแล้ว
โอ้โห เออาหมดแล้ว
ไม่เอา
เล่นเด็กทองต้องใช้ตัวทอง
ระดับระบายพอ
เฮ้ย
โอเค
เหลืองมาเชียว
ไม่เอาไม่เอาแล้วมี ใบเดียวดิมันเก่งเหรอ
ใบเดียวแหละ
ทางหัวมัน หรือขายมิไรดอนเล่นในทองดีวะ
เฮ้ยได้เทรนเนอร์ใบเดียวเหรอเนี่ย
สองสุดท้ายเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ หลอกขยะแล้วจากไป
ไม่รู้เล่น